สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้วันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำวิธีการ DIY รางครับผมนะปกติรางตัวเนี้ยจะเป็นรางหัวท้ายนะผมนะนี่ต่อคนละขั้วนะผมขั้วนี้นะเส้นหนึ่งนะแล้วก็ขั้วนี้เส้นหนึ่งนะนี่นะ ทีนี้หลอดตัวนี้ก็เป็นหลอด ที แปด นะครับนะขาด้วยกันนะผมตัวนี้นะขาถึงกันนะครับนะตัวนี้ ก็ขาถึงกันเวลาเราต่อก็ต่อคนละข้างนะตัวนี้นะ เห็นไหมต่อคนละข้างครับผมเพื่อจะไปเสียบอ่า ขั้วตัวนี้นะเห็นไหมขั้วตัวนี้ก็ต่อ คนละขั้วนะขั้วนี้เส้นหนึ่งแล้วก็ขั้วนี้เส้นหนึ่งนะแค่นี้เองเราก็ต่อมาดึงหากันแล้วก็เพื่อจะเปิดหลอดไฟตัวนี้นะเห็นไหม ครับ ทีนี้มีท่านผู้ชม คอมเมนต์เข้ามานะว่า ช่างแขกถ้าเกิดว่าเรามี หลอดนะแบบออกด้านเดียวล่ะหัวด้านเดียวเนี่ย แอล เอ็น แบบนี้นะเราจะต่อยังไงนะ นะมาดูกันครับเดี๋ยวเสียบให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่าหลอดตัวนี้ใช้ได้จริงครับผม นี่ครับอันนี้ใช้ได้นะครับเป็นหลอด ที แปด แล้วรางก็เป็นของมันโดยตรงนะตัวนี้นะ ผมจะเอาไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วนะจะเอาตัวนี้มาเปิดให้ท่านผู้ชมดูนะ ขาตัวนี้นะ มาจากคนละขั้วนะครับผม L L กับ N นะผมเราต่อตรงก็ได้นะ L กับ N นะครับตัวนี้นะ ด้านนี้นะจะไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอ่าถึงการแรงที่มันเป็นว่างเปล่าตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะมา เสียบตัวนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า มันติดไม่ติดนะมันไม่ติดเพราะอะไรนะมาดู นี่ครับไม่ติดนะครับเพราะว่าไม่ติดเพราะอะไรเพราะว่ามันไฟออกแค่เส้นเดียวนะตัวนี้เส้นเดียวนะครับเห็นไหมเราต่อขั้วตรงนี้แค่เส้นเดียวนะมันไม่ออกนะด้านนี้ ไม่มีประโยชน์เพราะว่าด้านนี้ด้านขั้วของหลอดตัวนี้มันไม่มีอะไรนะครับแล้วมาถอดแล้วมาเปลี่ยนกันเลยนะง่ายๆนะครับนี่ ก่อนอื่นถอดตัวนี้ก่อนนะเสร็จแล้ว อย่าลืมปิดสวิตช์นะแล้วก็ หรือถอดปลั๊กก็ได้นะผมนะนี่ วิธีการนะครับก็ถอดแค่ตรงนี้นะเห็นไหมง่ายๆนะครับ เห็นไหม สายเส้นสายเส้นสีแดงเนี่ยมันจะมาจากขั้วตัวนี้นะตัวนี้นะแล้วก็สีดำนะครับมันจะต่อแค่ขั้วตัวนี้นะครับ วิธีการนะครับ ก็แค่ให้ท่านผู้ชมนะ ถอดตัวนี้ออกครับตัวนี้สีแดงอ่ะด้านนี้เราพันไว้ก็ได้แล้วก็หาสายไฟ หาสายไฟนะ เส้นหนึ่งครับเอาเส้นแข็งๆนิดนึงครับเป็นเป็นสายเล็กนะแต่เส้นแข็งนะครับมันจะได้ใส่ง่าย นี่ครับ เสร็จแล้วยัดตัวนี้ไว้ก่อนไม่เป็นไรอันนี้เวลาเราอยากเปลี่ยนเป็นหลอดอ่า แอล ดี ที แปด แบบคนละขั้วเราก็สามารถต่อได้นะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ระวังไว้ก่อนเสร็จแล้วนะเราก็จะหาสายนะแข็งๆแบบนี้นะนี่ครับเห็นไหม ทีนี้ผมจะมาให้ท่านชมดูตรงนี้ก่อนนิดนึงนะครับ ด้านนี้นะฮะเอามือดันออกเลยครับผมนี่ด้านนี้นะครับเห็นไหม ด้านด้านตรงนี้นะครับ เปิดด้านหลังนะผมด้านตัวนี้ ตัวนี้นะ ขาตัวนี้นะ มันจะไม่ถึงกันนะครับเห็นไหมเห็นทองเหลืองไหมไม่ถึงกันนะคนละขานะครับตัวนี้นะคนละขากันนะครับทีนี้เราก็จะเอาอ่า สายนะ ที่เราหามาเนี่ยมาเสียบเข้าตัวนี้เลยเนี่ยฮะง่ายๆเนี่ย เสียบเข้าตัวนี้เลยครับง่ายๆเนี่ยเสียบเข้าตัวนี้ นี่แค่นี้เองเดี๋ยวดึงดู ถ้ามันหลุดก็เราก็เสียบเข้าใหม่นะครับตัวนี้นี่ นะครับแค่นี้เองเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะนะตัวนี้นะ แค่นี้เองครับผมนะ เปลี่ยนเป็นอ่า รางอ่าออกหัวเดียวนะฮะตัวนี้นะเส้นสีแดง เราไม่ใช้นะเรายัดไปในรางนี้แล้วนี่เราออกแบบนี้เลยเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ยัดเข้า ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้มันมีรูใส่ของมันอยู่ นี่ ครับเสร็จแล้วเราก็มาล็อกเลยครับ เอาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็วัดดูนะแล้วก็ปอก บางทีท่านผู้ชมนะมีหลอดแบบ ออกด้านเดียวอ่ะท่านก็สามารถต่อแบบนี้ได้นะครับผมนะ แต่ท่านอย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าเราต่อแบบนี้แล้วนะห้ามเอาหลอด อ่าที่ออก คนละขั้วคนละด้านนะมาใส่นะระเบิดนะครับผมนะ เพราะว่าไฟตัวนี้เหมือนเราต่อตรงนะครับ เหมือนเราต่อตรงนะครับไม่ได้นะครับได้เฉพาะออกด้านเดียวนะครับผมระวังไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นการแนะนำนะผมนะ เวลาต่อก็ต้องเช็คดูดีๆนะครับว่ามันมันเข้าได้ดีไหมหรือว่ายังไง นี่ครับเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเอาตัวนี้ใส่เลยตัวนี้ยัดใส่เลยครับผม กดล็อกแบบนี้พอใช่ไหมแค่นี้นะ แล้วก็มาเอา อ่า หลอด แอล อี ดี นะที่มันออกด้านเดียวนะ แอล เอ็น ด้านนี้นะตัวหนังสือนะครับ ที่มันมีวงจรนะครับผมนะตรงนี้นะเอามาเสียบอ่าเข้าอ่าด้านขั้วที่เราต่อไว้แบบนี้นะ แบบนี้ไม่ติดนะครับเอาตัวอ่าแบบไม่มีหนังสือออกมาแบบนี้นะไม่ติดนะต้องตัวหนังสืออย่างเดียวนะผมมาเสียบด้านนี้นะผมนะนี่ เสียบให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เสียบเลยครับผมนะนี่ฮะให้เรียบร้อยนะครับผมนี่วิธีการต่อก็ไม่ยากครับผมนะต่อขั้วที่ที่ที่เราอ่ามีสายอยู่เส้นหนึ่งแล้วนะแล้วก็เอาสายที่เราจะต่ออีกขั้วหนึ่งอ่ะมาเสียบเข้าที่ช่างแขกบอกตอนแรกเนาะประมาณนั้นนะ งั้นก็ขอบคุณมากครับ